จ่ายให้ฉันมาห้าพันแล้วฉันจะจบ
อุ้ย แกดิ้นเลยใช่ไหม จ่ายให้เขาห้าพัน
หาพันถึงนาย แล้วผมกับเมียจะกินหยังล่ะผมไม่ได้เรียกร้องขอเงินนายเพิ่มผมก็ขอแค่ เงินที่ผมตกลงกับนายไว้
หรือว่าจะให้กูโทรแจ้งตำรวจมาจับมึงเลยดีไหมลูกที่กำลังจะเกิดมามันจะได้กำพร้าพ่อเอาไหม เอา นี่เงินเดือนเดือนแรกของแก
ขอบคุณขอบคุณครับนาย ไอ้ มันมันหายไปใส่สองพันครับนาย
เอา ก็ทีที่แล้วอ่ะแกทำจานแตกไง
มันก็แตกแค่ใบเดียวเนี่ยครับ ก็จะหักผมหลายแท้
ก็หักเผื่อไว้ไง เดี๋ยวแกก็ทำแตกอีกอ่ะ จะได้ไม่ต้องหักบ่อย
มันบ่พอเลยครับนาย เมียผมกับใกล้สิคลอดแล้ว ผมต้องใส่เงินอีกดีครับ นายอย่ามาโกงผมมาสิเถอะ
แกว่าใครวะให้ต่างด้าว คนอย่างกูอ่ะจะไปโกงคนชั้นต่ำอย่างมึงทำไม กูจ้างมึงก็บุญหัวแล้ว ใครจะไปจ้างคนอย่างมึงไอ้ต่างด้าวไม่มีใบอนุญาต
ผมเฮ็ดให้นายสุดอย่างได้เลย อยู่ในนี่ผมก็เฮ็ดหลายกว่าหมู่ ผมไม่ได้เรียกร้องขอเงินนายเพิ่ม ผมก็ขอแค่ เงินที่ผมตกลงกับนายไว้ คันผมเฮ็ดอีหยังแตกอีก นายก็หักผมตามสมควรบ่ได้ดิครับ
มึงไม่ต้องมาสอนกูเลยนะ ถ้ามึงไม่พอใจอ่ะ มึงไม่ต้องเอาสักบาท หรือว่าจะให้กูโทรแจ้งตำรวจมาจับมึงเลยดีไหม ลูกที่กำลังจะเกิดมามันจะได้กำพร้าพ่อเอาไหม
ขอโทษครับ ผมผมเอาซ้ำนี่ก็ได้ครับ น่าจะจะแจ้งความจับผมนะครับ
พูดง่ายแต่แรกแบบนี้ก็จบ
ฉันจะมากินข้าว
ขอขอโทษนะครับมื้อนี้มื้อนี้ร้านเฮาปิดแล้วครับ
ปิดยังไงปกติฉันไม่กินเวลานี้ก็กินได้นี่
ปิดปิดอีหลีเลยครับ พนักงานผู้อื่นเขาก็กลับบ้านกันหมดแล้ว
สวัสดีครับคุณลูกค้าผมเป็นเจ้าของร้านนะครับมีอะไรช่วยไหมครับ
ฉันจะมากินข้าวแต่พนักงานคนนี้บอกว่าร้านปิดแล้วจะปิดได้ไงก็ฉันเคยมากินเวลานี้
อ๋อร้านยังไม่ปิดครับยังไงก็สั่งอาหารได้ตามสบายเลยนะครับ
นายครับ ผู้อื่นเขากลับบ้านกันหมดแล้วเด้ครับ อีกอย่าง ผมก็ต้องกลับบ้านไปเบิ่งเมียผม นี่มันกับเวลาปิดร้านแล้วแม่นติครับ
หุบปากไปเลย ขอโทษด้วยนะครับ พอดีลูกจ้างคนนี้มันเป็นคนต่างด้าวครับ ไม่ค่อยจะรู้เรื่องรู้ราวเท่าไหร่ ยังไงสั่งอาหารได้ตามสบายนะครับ เชิญครับ ไปคุยกันหลังร้านดิ มึงคุยกับลูกค้าแบบนั้นได้ไงวะไอ้ต่างด้าว
ร้านมันกับปิดอีหลีเด้อครับนายผมก็บอกตามความจริง ผมอยู่ผู้เดียว นายก็ใส่เพิ่นสุดอย่างเลยบ่
ใช่ มึงต้องทำ ถ้ามึงไม่ทำอ่ะมึงก็ออกไป เอาเงินกูมาคืนด้วย
ครับ ผมเฮ็ดก็ได้
เออ ไปรับลูกค้าดิ
ว้ายตายแล้วทำไมเส้นผมอยู่ในอาหารฉันเนี่ย
มีอะไรกันเหรอครับลูกค้า
ก็มีเส้นผมอยู่ในอาหารฉันนี่ไงทำไมทำงานช่วยแบบนี้เนี่ยถ้าฉันท้องเสียขึ้นมาจะทำยังไง
อุ้ย ทำอะไรเนี่ย
ผมยกมาจากของขั้วก็บ่เห็นน้ำสีมีเลยครับนาย อีกอย่างมันก็เป็นไปบ่ได้เลยมันมาจากหัวผมนี่ ในห้องครัวกับมีแต่ผมผู้เดียว แล้วเส้นผมนี่ มันก็คือจังเส้นผมของลูกค้าเลยครับ
ไอ้ต่างด้าวกระจอก นี่แกหาว่าฉันจะใส่ร้ายแกเหรอแกหาว่าผมเส้นนี้เป็นของฉันเหรอ
คุณลูกค้าใจเย็นๆก่อนครับ
ใครมันจะไปเย็นลงคอยดูนะฉันจะเอาเรื่องร้านนี้ให้เจ๊งไปเลย ฉันจะโพสต์ลงโซเชียลเอาให้คนมาลุมด่าลุมสาปเอาให้ร้านนี้ต้องปิดไปเลย
อุ้ย เรื่องเนี้ยแกต้องรับผิดชอบนะ
ฮะ จะให้ข่อยรับผิดชอบไปหยังอ่ะ
เออ คุณลูกค้าต้องการให้พวกผมทำยังไงครับถึงจะได้ไม่ต้องไปประจานร้านผมอ่ะพวกผมยินดีครับ
จ่ายให้ฉันมาห้าพันแล้วฉันจะจบ
อุ้ย แกดีเลยใช่ไหม จ่ายให้เขาห้าพัน
หาพันถึงนาย แล้วผมกับเมียจะกินหยังล่ะ นาย นายเย็ดจังซี่เถอะ ผมไม่ให้หรอก มันจะเป็นผมของผมได้ยังไงนี่มันเป็นไปบ่ได้นะครับ
ถ้าแกไม่รับผิดชอบอ่ะ ฉันจะโทรแจ้งตำรวจจับแก ในฐานะที่แกเป็นต่างด้าวผิดกฎหมาย <laughs> เตรียมบอกลาลูกเมียได้เลย
จังสั่นก็เอาไปแล้วครับ
ก็แค่เนี้ย จำเอาไว้ที่หลังอย่ามาอวดเก่งกับฉัน ไอ้แรงงานต่างด้าวอย่างแกอะฉันจะเหยียบให้จมดินเมื่อไหร่ก็ได้ วันนี้ฉันจะจบเพราะเห็นแก่เจ้าของร้านแกแล้วกันนะ
ขอบคุณนะครับคุณลูกค้า
ฉันขอตัวนะคะ
ครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปส่งนะครับเชิญครับ
เรียกมาหาแบบเนี้ยไม่กลัวต่างด้าวเห็นหรอ
จะกลัวทำไม ตอนเช้าอ่ะมันยังทำหน้าหงอยมาทำงานอยู่เลย ที่รักของเขาเนี่ยเล่นละครเก่งจริง
ก็จะไม่เก่งได้ยังไงล่ะหลอกมากี่คนแล้ว อย่างไอ้ต่างด้าวร้านที่รักอ่ะ เขาก็หลอกมาจนโปรแล้วคนต่างด้าวมันจะมาเก่งสู้คนไทยอย่างเราได้ยังไง
ทำไมไม่ใส่แก้วในจานข้าวมานี่ดิ
มีอะไรนะครับคุณลูกค้า
ก็แหกตาดูดิ ทำไมถึงมีเศษแก้วในจาน แล้วถ้ากลืนเข้าไปจะทำยังไงดีแล้วว่ามองเห็นทันน่ะนี่คิดจะฆ่าลูกค้าเหรอ
ไอ้อุ้ย แกใส่แก้วไปในจานข้าวลูกค้าเหรอ
ผมจะไปใส่แต่เหิงแล้วครับนาย ผมผัดกับข้าวอยู่ในครัวอยู่มัดมือท่านได้ซ่อมเมียอยู่ แก้วจากใบผมก็ท่านได้บาย
เอาไง จะรับผิดชอบยังไง ลี่คิดจะปัดความรับผิดชอบนะ เพราะฉันเนี่ยจะถ่ายวิดีโอถ่ายรูปไว้ ปัดความรับผิดชอบเมื่อไหร่แจ้งความแน่ประจานด้วย
เอองั้นเอางี้แล้วกันครับ เดี๋ยวผมให้ลูกน้องชดใช้ค่าเสียหายให้ครับ
เป็นคนยังไงวะร้านตัวเองแท้ๆไปบ้อยให้ลูกน้องคนแบบนี้ต้องโดนประจานนะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับ เดี๋ยวผมรับผิดชอบเองก็ได้ครับ
ห้าหมื่น จ่ายมา
ห้าหมื่น โหมันมันจะไม่เกินไปหน่อยเหรอครับ
ก็ไม่ต้องจ่ายไปโรงพักไป
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผม จ่ายก็ได้ครับเดี๋ยวผมขอไปเอาเงินก่อนแล้วกันนะครับ
แค่เนี้ย ก็หมายความว่า อ้ายเนี่ยสิให้ข่อยไปตัวเอาเงินนายจ้างอ้ายบ่
แม่น มันก็สิยามกันคักโพด มันก็สิคิดว่าคนต่างดาวอย่างเฮานี่ก็สิโง่ครับเนาะ งานก็เฮ็ดให้มันสุอย่าง มันเอาความได้เปรียบเนี่ยไปรังแกผู้อื่น กูแค้นให้มันคักเค
โอเค จัดไป ที่หน้าที่หลังอ่ะก็หัดระวังบ้างนะ แล้วถ้าเกิดทำตัวช่วยๆแบบเนี้ยแล้วฉันมาเจออีกอ่ะ คราวหน้าเสียเป็นแสนแน่
เอ้า แล้วมัวยืนบื้ออยู่ทำไมอะไปล้างจานดิ
คนอย่างมึงต้องเจอแบบนี้ ตาต่อตาฟันต่อฟัน มันจึงสะสม